สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์สาขานวัตกรรมการออกแบบนะคะ
วันนี้พวกเราจะมาตอบคำถามจากน้องๆมัธยมศึกษาเกี่ยวกับสาขานวัตกรรมการออกแบบของเราค่ะ
คำถามแรกนะคะ ถ้าเราอยากมาเรียนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์สาขานวัตกรรมการออกแบบเนี่ย เราต้องจบสายไหนบ้างคะ สายวิทย์คณิต สายศิลปภาษามาเรียนได้ไหม
ได้หมดทุกสายเลยค่ะ เพราะว่าทางสาขาเราเนี่ย เราเน้นการคิดเชิงสร้างสรรค์แล้วก็เชิงนวัตกรรมการออกแบบค่ะ
คำถามที่สองนะคะ เราต้องวาดรูปเก่งไหมคะ เราถึงจะเรียนได้
ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าที่นี่เรามีพื้นฐานการสอน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหรือการวาดรูปพื้นฐาน ไม่เก่งก็เรียนรู้ได้แน่นอนค่ะ
แล้วเรียนจบมาแล้วเนี่ยทำงานอะไรได้บ้างคะ
หลากหลายสาขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น graphic design นักออกแบบผลิตภัณฑ์ แฟชั่นดีไซเนอร์ หรือนักออกแบบสื่อดิจิทัล หรือครีเอทีฟในบริษัทโฆษณา หรือเจ้าของแบรนด์พัฒนาสินค้าค่ะ
แล้วในสาขานี้เนี่ยมีวิชาเอกอะไรบ้างคะ และเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
มีทั้งหมด 3 เอกนะคะ เอกแรกจะเป็นเอก graphic design เอก 2 จะเป็นเอกออกแบบผลิตภัณฑ์ เอก 3 จะเป็นออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอค่ะ เอกแรก graphic design นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบโลโก้ โปสเตอร์ branding สื่อออนไลน์ และ motion graphic หรือจะเป็นการใช้โปรแกรมต่างๆ เช่น Photoshop Illustrator After Effects หรือ Premiere Pro ค่ะ 2. เอกผลิตภัณฑ์ คือเอกที่มีความคิดสร้างสรรค์ และการพัฒนาสินค้าสิ่งของ ให้สวยงามให้ใช้งานได้จริง และตอบโจทย์ผู้ใช้งานค่ะ 3. คือเอกแฟชั่นและสิ่งทอ เรียนเกี่ยวกับการสร้างสรรค์เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย และผ้าลวดลายให้สวยงาม มีเอกลักษณ์และการตอบโจทย์การใช้งาน เน้นทั้งการออกแบบรูปร่างของวัสดุ และเทคนิคการตัดเย็บ และแฟชั่น press ค่ะ
และสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจสาขานวัตกรรมการออกแบบของเรานะคะ สามารถติดตามข่าวสารประกาศต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook สาขานวัตกรรมการออกแบบของเราได้เลยค่ะ